มันถูกกำหนดไว้แล้วให้เรา
นาวิท นี่หลานเอาตำรวจมาจับใคร
ผมเชิญผู้กองมาพูดคุยเรื่อง คนร้ายที่มาคิดจะฆ่าผมนะครับ
หลานกำลังจะกล่าวหาใคร
ในเขี้ยมไงครับ
ดีมากนาวิท อาภูมิใจในตัวหลานจริงๆเลยนะที่หลานไม่ปล่อยให้คนชั่วมันลอยนวล <laughs> คุณตำรวจเชิญครับ ผมมีข้อมูลจากลูกน้องในเขี้ยม ว่าในเขี้ยมเนี่ยมันใช้เรือผมขนน้ำมันเถื่อนมันก็เลยเป็นเหตุจูงใจให้ในเขี้ยมเนี่ย อาจจะอยากฆ่าหลานชายผม
อืม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ครับผม
เพิ่งมาทำงานไม่ทันไร ทำไมยกโขยงลาออกกันซะล่ะ
เออคือพวกเราตัดสินใจกลับบ้านทางใต้นะครับ ยังไงต้องขอโทษเสียด้วยนะครับที่ลาออกกับท่านหัน
ไม่เป็นไร ฉันก็แค่เสียดายคนงานที่ขยันขยันน่ะนะ อันนี้ฝ่ายบัญชีเขาคำนวณค่าแรงไว้ให้แล้ว
ขอบคุณครับ ผมลานะครับ
อยู่ไหนนะ เฮ้ยพี่หยุดก่อนพี่พี่พี่เห็นสหัสไหม
คนที่เพิ่งมาทำงานใหม่อะเหรอ
เออใช่ใช่ใช่คนที่ผิวคล้ำๆหน้าคมคมเข้มเข้มๆเออหล่อๆน่ะ อะไร
เป็นเมียเขาเหรอ
โอ้ยพี่บอกมาเถอะนะว่าเห็นหรือไม่เห็นก็พอไม่ต้องถามหรอกว่าเป็นอะไรกันน่ะ
เอ้าถามก็ไม่ได้อีก
อ้าวเฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนแล้วสรุปเขามาทำงานไหม โอ๊ย อะไรกันเนี่ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย โอ๊ยทำไมต้องล้ม
คุณ
โอ๊ย เฮ้ยนายเจอแล้วเฮ้ย
เฮ้ยโทษที ลืมไปคุณบอกว่าถ้าคุณล้มเนี่ยไม่ต้องช่วย ปล่อยให้ล้มไปโทษทีนะ
หืม นายนี่มันกวนประสาทจริงๆเลย แต่ว่า แต่ฉันไม่โกรธนายหรอกนะเพราะความจริงแล้วอ่ะฉันมีเรื่องสำคัญที่จะต้องบอกนาย
อะไรนะ คุณธานีรู้เหรอว่าไอ้นาวิเจอคุณหนันแล้ว
โอ้ฉันขอโทษนะฉันขอโทษฉันขอโทษฉันขอโทษจริงๆนะแต่ว่า คือฉันจำเป็นจริงๆอ่ะเพราะว่าคุณธานีอ่ะเขาขู่ว่าเขาจะฆ่าพี่ลิน
งั้นคุณธานีก็อาจจะรู้แล้วว่าพวกเราอยู่ที่นี่ ฉันต้องรีบไปเตือนในเขี้ยม
เดี๋ยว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 นี่นายฉันขอไปด้วยนะนะเพราะว่าฉันหนีคุณธานีมาแล้วตอนนี้พี่ลินก็อยู่ในกำมือคุณธานีอ่ะนะให้ฉันไปด้วยนะฉันไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วอ่ะนะนะนะฉันไปด้วยนะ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 ให้ฉันไปด้วยนะ
ตกลงว่านายจะแค่ย้ายไปอยู่อำเภอใกล้ๆใช่ไหมป้า
อืม คงไปไหนไกลไม่ได้หรอกเงินทองก็ไม่มี
แต่ถ้าเราไม่หนีไปให้ไกลๆ แล้วเราจะหนีคุณธานีพ้นเหรอป้า
เห็นนายบอกว่าเรื่องหนีนี้ก็แค่กันเอาไว้ก่อนเท่านั้นแหละ เผื่อว่าคุณนาวิทจะไปฟ้องคุณธานีว่าเห็นพวกเราอยู่ที่นี่กัน คุณธานี
คุณธานี
ในเขี้ยมอยู่ไหน
เออ
ฉันถามว่าในเขี้ยมอยู่ไหน
เอะอะอะไรกันเหรอพี่เจงหืม คุณธานี
สวัสดีในเขี้ยม สบายดี
นาวิท
นี่ครับคุณตำรวจนายเขี้ยม คนที่แอบใช้เรือของผมค้าน้ำมันเถื่อน และคิดที่จะฆ่าปิดปากผม ส่วนนั่น ลูกน้องมัน
คุณตำรวจ พ่อฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าคุณอยากจะจับ ก็จับคุณธานีสิ คุณธานี วางแผนจะฆ่าหลานตัวเอง
ฉันมีหลักฐานว่าในเขี้ยมค้าน้ำมันเถื่อน แถมตำรวจประสานไปที่ระนอง ยังพบลายนิ้วมือนาวิทย์บนเรือ แสดงว่านาวิทย์เนี่ย ไปรู้ไปเห็นการค้าน้ำมันเถื่อนเข้า ในเขี้ยมเลยจะฆ่าหลานชายฉันปิดปากไงล่ะ
ไม่จริง ที่มีรอยนิ้วมือของคุณนาวิทอ่ะ ก็เพราะว่าคุณนาวิทเคยไปทำงานในเรือ
หลานชายฉันไปถึงประธานบริษัทเนี่ยนะ เธอบอกว่าเคยไปทำงานบนเรืออย่างนั้นเหรอ
ก็ ก็ตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นเขาไปทำงานในเรือจริงๆนี่
อ๋อ จริงๆนะคะคุณตำรวจ พวกเราเป็นพยานได้ค่ะ
พอแล้วนะป้า คุณตำรวจเขาไม่ได้โง่หรอกนะเขารู้ว่าใครพูดจริงใครให้การเท็จ
ถ้าอย่างนั้น คุณตำรวจก็คงพอจะดูออกว่า ผมจะค้าน้ำมันเถื่อนได้ยังไง ถ้าเจ้าของเรือเขาไม่รู้เรื่อง
ใช่ครับคุณตำรวจ คุณธานีเป็นคนสั่งให้พวกเราทำ
ผมไม่คิดว่าคุณตำรวจจะเชื่อคำพูดของคนพวกนี้หรอกนะครับ คุณอาของผมอยู่ที่กรุงเทพ ส่วนพวกเขาอยู่ที่ระนอง คงเป็นเรื่องธรรมดา ที่เรื่องชั่วร้ายที่พวกเขาทำ จะรอดหูรอดตาคุณอาไปได้
คุณนาวิท คุณกำลังปรักปรำพ่อฉันนะ คุณเองก็ความจำเสื่อม คุณจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรจริงอะไรหลอก คุณแน่ใจได้ยังไง ว่าคนที่คิดจะฆ่าคุณ ไม่ใช่อาแท้ๆของคุณ
ถึงฉันจะความจำเสื่อม แต่ฉันไม่ได้โง่ ฉันพอจะดูออกว่าใครที่เข้ามาหาฉันโดยมีอะไรแอบแฝงหรือเปล่า และฉันก็ดูออกว่าผู้หญิงที่เข้ามาหาฉัน ตั้งใจใช้มารยา หลอกลวงฉันหรือเปล่า
คุณนาวิท คุณกำลังเข้าใจผิดนะ พวกเราไม่ได้หลอกลวงคุณจริงๆ
หยุดพูดตรงนี้พอได้แล้ว คุณตำรวจครับ เอาตัวมันไปได้แล้ว
เดี๋ยวค่ะคุณตำรวจไม่ใช่นะคะ นายไม่เกี่ยวนะคะ
คุณนาวิท ฉันขอร้องนะ เชื่อฉันเถอะ
นายไม่เกี่ยวข้องนะคะ
พ่อฉันไม่ได้ทำจริงๆพ่อฉันไม่ได้คิดจะฆ่าคุณจริงๆเชื่อฉันเถอะ เชื่อฉันเถอะนะ
เฮ้ย มีรถตำรวจด้วย คุณนาวิท
นายธานี
เฮ้ยเดี๋ยวนายจะออกไปไหนออกไปไม่ได้
ผมปล่อยให้นายเขี้ยมถูกจับไม่ได้อะ
นี่นายหยุดก่อนนี่นายออกไปก็ช่วยพวกเขาไม่ได้มีแต่จะโดนจับไปอีกคนนึง
แล้วคุณจะให้ผมเอาตัวรอดคนเดียวแบบนี้เหรอไม่ได้
เดี๋ยวคุณหยุดก่อนนี่ฟังฉันก่อนไม่ได้แปลว่าหนิงจะตัวรอดไปคนเดียวแต่มันต้องมีคนอยู่ข้างนอกนี่จะได้คอยหาทางช่วยพวกเขา นี่คุณใจเย็นๆก่อนได้ไหมตั้งสติก่อน นะ แล้วเราค่อยหาทางช่วยพวกเขากัน เราหาทางออกไปจากที่นี่ก่อนดีกว่า
คุณตำรวจเชื่อพวกเราสิคะ
พ่อ
นายไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะคุณตำรวจ
พ่อ
จ้าขึ้นรถเลย
พ่อ ปล่อยพ่อฉันนะ
เชื่อพวกเราด้วยสิคะคุณตำรวจ
ฟังฉันก่อน
เข้าไปครับ
พ่อ
นาย คุณตำรวจ
พ่อ
คืนว่าสองเปลี่ยน
นายคะ
พ่อนะ
รับทราบ
นาย คุณตำรวจคะ
ความจริงเนี่ย จะมีลูกน้องในเขี้ยมอีกคนที่ชื่อสหัส แต่มันคงจะไหวตัวทันหนีไปซะก่อน
ไม่ต้องห่วงดีกว่านะครับ ผมมีแนวทางจับคนร้ายได้ครับ ผมลาเลยครับสวัสดีครับ จ้าขึ้นรถ
คุณตำรวจ
นาย
อย่าเอาพ่อฉันไปนะ คุณนาวิท ปล่อยพ่อฉันเถอะนะ พ่อฉันไม่ได้ทำอะไรผิดจริงๆเชื่อฉันเถอะ นะฉันขอร้อง ปล่อยพ่อฉันเถอะนะ เชื่อฉันเถอะ ขอร้องนะ คุณนาวิท
คุณนาวิท
คุณนาวิท คุณนาวิท คุณนาวิท คุณนาวิท
นายนายคะ นาย
พ่อ